คนเยอะมากๆท่านผู้ชมอยู่ สะพานอยู่อุโมงค์ใต้ดินนี่ รถไฟฟ้าใต้ดินนี่ท่านผู้ชมโอ้โห คนเยอะมากๆเลย อุโมงค์ใต้ดินสวนลุมพินี โอ้ สวนลุมพินีท่านผู้ชม แยกศาลาแดง ก็นี่คือบรรยากาศอุโมงค์ใต้ดินเนาะ คนเยอะมากๆแน่นมากๆเลย เขามาเล่นสงกรานต์อยู่ถนนสีลมนี่ท่านผู้ชมแยกศาลาแดงเนี่ย โอ้ เขาเจ้ามาจากไสเนาะท่านผู้ชมเนาะ เยอะแยะมากมายเลย เยอะมากจริงๆนี่เป็นวันจันทร์นะท่านผู้ชมเลยวันจันทร์คนเยอะมากเลย วันนี้วันที่15วันที่14แล้วท่านผู้ชมแต่วันจันทร์ วันที่14นี่คนเยอะมากๆเลย โอ้ อยู่ถนนสีลมเลยท่านผู้ชม คนอย่างแน่นมากเลย อยู่อุโมงค์ใต้ดิน ความลึกก็30 เมตร40 เมตรท่านผู้ชม โอ้โห ต่อแถวกันยาวเหยียดเลย นี่คือบรรยากาศล่าสุดเนาะ ของวันนี้เนาะวันจันทร์นี่ท่านผู้ชม วันสงกรานต์เนี่ย เจ้ามาแลกบัตรอยู่ตรงนี้เนาะ
Tra le prime 10.
โอ้ เขามาจอดหยอดบัตรออกหยอดเหรียญออกอยู่มองนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ย เขาเจ้ามาหลายที่หลายทางมากๆเลยเนี่ย เขาเจ้าจะหยอดเหรียญลงไปเนาะมันเป็นเหรียญรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ หยอดทีละคนทีละคนเนาะ น่าจะเรียนเต็มตู้ออกไม่ได้ โอ้แน่นมากๆเลย อันนี้ก็อยู่อุโมงค์เด้อท่านผู้ชมเด้อ คน มาเที่ยวสงกรานต์ประเทศไทยเยอะมากๆมาหลายที่หลายประเทศมากๆท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวเขยภูไทจะอัปเดตให้ดู ก็จะมีคนนั่งด้วยอยู่ข้างใน สุดยอดมากๆโอ้โห ต่อแถวกันยาวมากๆเลย จะมีสองชั้นนะท่านผู้ชมเลยนี่จะเป็นเขาเรียกเป็นชั้นที่สองข้างล่างเป็นชั้นที่หนึ่งเนาะ อันนี้ ก็จะ เห็นคนเดินไปเดินมาเยอะมากๆเลย คือถ้าจะเดินไปก่อนเนาะ เดินถ่ายไปก่อนนะท่านผู้ชมเลย ถ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชม โอ้โหสงสัยเขาขึ้นมาจากรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ ชั้นที่หนึ่งอยู่ข้างล่าง ก็จะเห็นคนโห แน่นมากๆมุ่งหน้าไปทางสีลมเด้อท่านผู้ชมทางฝั่งนั้น เนาะ ก็จะเห็นเขาเจ้าเดินมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่คือจะพาย่างดูบรรยากาศ ก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อโอ้ เสื้อสงกรานต์ขายดีมากๆน้ำเปล่าขายดีมากๆปืนฉีดน้ำขายดีมากๆท่านผู้ชม แต่ละคนก็ส่วนใหญ่ก็จะ มีปืนฉีดน้ำเสื้อสงกรานต์ แล้วก็ ถุงซิป ถุงกิ๊บเนาะ กันน้ำ ใส่โทรศัพท์ ก็จะขายดีมากๆเลยท่านผู้ชมเลย ผู้สาวเดินไปแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวคือจะวนกลับก่อน โอ้ดู พระเจ้าเดินขึ้นมาจากรถไฟฟ้าใต้ดินนะท่านผู้ชม ข้างล่างเนาะ เยอะมากๆเลยท่านผู้ชม อันนี้ก็เขยภูไทพามาดูเนาะ การเที่ยวไทยสงกรานต์ โอ้โห แน่นมากๆเลย เดินมาเป็นขบวนเลยท่านผู้ชม ก็แน่นอนแต่ละคนก็จะมี เสื้อสงกรานต์ ถุงกันน้ำปืนฉีดน้ำ นะท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เขาขึ้นมาแต่ละขบวนนี่โอ้โห เขยภูไทบอกว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนี่ แน่นมากๆเลยแทบไม่มีที่ยืนเลยท่านเขยไทยเคยขี่ครั้งหนึ่งแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็ไม่แพง15 บาท ค่าตัว15 บาทไปวัดอรุณนะท่านผู้ชม เคยขี่มาแล้วเนาะ ก็จะเป็นขบวนขบวนเลยเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนุ่มๆสาวๆด้วยท่านผู้ชม แต่ผู้สาวผู้หญิงเนี่ยจะเยอะกว่าผู้ชายมากๆเลย คือไม่ให้บอกได้เลยท่านผู้ชม ผู้หญิงเนี่ยจะเยอะกว่าผู้ชายมากๆจะเป็นแก๊งเป็นแก๊งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยท่านผู้ชม ดูเขาเจ้าต่อแถวเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย ก็จะเยอะมากจริงๆ นี่เป็นอุโมงค์ สวนลุมพินีมาแยกศาลาแดงท่านผู้ชม ก็จะเห็นเยอะมากๆเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ ขึ้นบันไดเลื่อนก่อนเนาะ แจกฟรีอ่ะ <laughs> โอ้มีการแจกฟรีด้วยท่านผู้ชมอุ้ยโทษโทษโทษ แจกฟรี <laughs> โอ้โห เหยียบบางหนึ่งเหยียบสาวอ้วนท่านผู้ชม เขาบอกว่า <laughs> โอ้โห ไม่เอาครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> นี่จะแน่นมากๆเอ้า ไม่ได้เลื่อยขึ้นไม่ได้ต้องเดินเอาท่านผู้ชม อันนี้ขาขึ้นขึ้นไม่ได้ขาลงลงได้เด้อท่านผู้ชมเดินฝั่งนี้เนาะ เดินเอา ขาขึ้นขึ้นไม่ได้ท่านผู้ชม ลงมาได้ คนเยอะมากๆ เดี๋ยวเดินเป็นขบวนตามหลังเขาเจ้าไปนะ <laughs> เขยภูไทบ่ได้มาเล่นน้ำ เขยภูไทมาทำคอนเทนต์นะ มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดู เดินไปเลย เดินไปเดินมาอาจจะเจอยูทูบเบอร์ดังหลายท่านแน่ๆ เลย อุ้ย อุ้ย ดูจากเขาเจ้าเดินมาเป็นขบวนมากๆ เลย โอ้โห สุดยอดมากจริงๆ โอ้โห เยอะมากเลยท่านผู้ชม ไปกันต่อ โอ้ ก็หลายโค้งมากๆ ท่านผู้ชม กว่าจะถึงข้างบนเนี่ย ต่อเลย โอ้ เดินจนเหนื่อยเลย
เดินได้เลยครับ เดินได้เลย อย่ายืนรอนะครับ เดินขยับหน้าได้เลยครับ ขยับหน้าได้เลยครับ
แน่นมากๆ เลย
ตรงนี้อย่ายืนรอครับ อย่าปิดทางครับ เดินได้เลยนะครับ ทางไม่ได้เดินสองทางนะครับ
สุดยอดมากๆ คนเยอะจริงๆ เขยภูไทฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้เนาะ คลิปนี้เขยภูไทขอลาจบแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ